ก็น,นี้ก็จะเป็นรูปนะภาพว่าดที่อชอบมากเลยเป็นแบเคาเจอของที่นี่นะแบบมาเป็นภาพว่า,านะจะเป็นเคาเร์ของที่นี่เนาะอันนี้วีพามาเที่ยวนะอ่ะ cute so cute มีทีวีแบบนี้เก่าๆด้วย Hello Sarah. <laughs> ยยหัวยุยหัวยุฮอดหมวกฮอดหมวกนะทีนี้แบบโอ้ยจานสวยอ่ะจานสวยจานสวยเนาะดูดิจานสวยมากมา <laughs> จานสวยมากเลยอ่ะอะไรแต่ดีไซน์เฮีย He's it's like right here. yeah. That's okay. It's Facebook Live, my students. They watching. <laughs> Are they yeah. watching? Yeah. Oh, is it live? Yeah. yeah. <laughs> because a lot you know, my students can, can know <laughs> immediately. Um, uh, it means I'm lazy. <laughs> I'm lazy. Facebook <just>. oh, okay. Live. <laughs> okay, he's from Korea. I'm from Korea. Korea. Annyeonghaseyo. <laughs> <laughs> just be Korean? Yeah, just be Korean. No. <laughs> okay, nice. y e a h c a t I say my student like me to do Facebook live yesterday so it just come and do Facebook live today yeah Mm -hmm. Facebook live and my staff can cut ที่นี่ชอบส่วนเนี้ยชอบชอบอะไรบ้ อธิดดนั่นมันคืออะไรเอาพวกพวกเครื่องเทศนี่เลยเครื่องเทศเครื่องเทศนะเครื่องเทศนี่คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะผ่อนๆฉุนๆ เล็กน้อยไปดูเครื่องเทศแบบแปลกๆเยอะนะก็มีแบบของไทยก็มีนะเนาะโอ้นี่เครื่องเทศเครื่องเทศที่บดแล้วนะเครื่องเทศที่บดแล้วทอมซาเลมนะมันจะเอาซาเล อะไรซีซั what is t h t t h i s one what is this yeah what this one, this one. what is that ล u บานรายเคนี hmm. ่ส์เป m ้าอิันนี้นะก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะทำให้กลิ่นหอมนะของว่างเนี้ยงว่างเนี่ยลูอันเนี้ยนะแล้วก็ ปรมาว่าม i สเมล Thank you Thank you คุยุยทำไรลงไปมากนะคะคุยุยคุยุยบ้าไปโดน My name is Song Junghee My name Song Junghee a ปมาเซ็กซ์ i ทยเ k าหล a Song Junghee I am your team now. I am in your team. <laughs> <Yeah>. <laughs> yes, yes. <laughs>

อันนี้จะเป็นร้านที่ชอบอีกร้านหนึงนะ,น,ะนะรักทีเดียวเราเลย ดูไปต้องมีอูดนะเพราะมาณนี้นะมีใบหนึ่งประมาณ40่ส่สิบกว่าบาท Okay, we are going to stop here. We will be two minutes. Yeah. Okay. So I will be within eye shot.